สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หัวข้อที่เราจะเล่น Pick a Deck นะคะจักรวาลจะส่งเรื่องดีๆเรื่องใดมาให้เรานะคะเพื่อนๆหนึ่ง สองและสามนะคะ หนึ่ง สองและสามนะคะเพื่อนๆเลือกกองก่อนเลยค่ะ ก็ทำสมาธินะคะนิ่งๆสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วถามไปที่ไพ่นะคะว่า ในเร็วๆนี้นะคะ จักรวาลจะส่งเรื่องดีๆเรื่องใดมาให้เรานะคะ แล้วก็เลือกกองเลยค่ะเอากองที่เพื่อนๆรู้สึกว่าดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ รู้สึกว่าเราอยากเลือกมากที่สุดนะคะหนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สองและสามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกองหนึ่งกันก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดู โดยรวมนะคะ พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆก่อนนะคะ อืมนะคะเพื่อนๆเป็นคนที่มีสติปัญญานะคะ กล้าตัดสินใจนะคะมีความ เอ่อกล้าหาญนะคะมีความขี้เล่นกล้าหาญ แล้วก็ไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆนะคะ คือกล้าได้กล้าเสียประมาณนั้นเลยนะคะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะและเวลาที่เพื่อนๆจะ อยู่ในโหมดที่อยากอยู่คนเดียวนะคะใครๆก็ยุ่งกับเพื่อนๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆจะไม่ค่อยแคร์ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยคือมีเวลาที่เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็มีเวลาที่จะเล่นข้างนอกนะคะมีเวลาที่จะทำงานแบ่งภาคกันอย่าง ชัดเจนเลยนะคะกองนี้นะคะเป็นคนที่มี energy ของเด็กนะคะคือ ทำอะไรได้อย่างรวดเร็วนะคะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะคะอาจจะไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่นะคะเพราะเวลาเด็กตัดสินใจเนี่ยนะคะเขาจะติดตัดสินใจบนพื้นฐานของเขาเลยนะคะจากประสบการณ์ของเขานะคะจากความรู้ความสามารถที่เขามีนะคะแต่เพื่อนๆเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะกองนี้นะคะแล้วก็กล้าตัดสินใจด้วยนะคะไม่ค่อยเกรงกลัวกับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะกล้าเผชิญโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านโลกออนไลน์นะคะแพลตฟอร์มทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อนๆกล้าลงกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะ กล่องนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าจักรวาล นะคะจะส่งอะไรมาให้เพื่อนๆนะคะในเร็วๆนี้ จะส่งอะไรมาให้คะขอสามใบนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะเพื่อนๆ ดูเพื่อเป็น guideline เฉยๆนะคะ ห้ามซีเรียส ห้ามเครียดนะคะ อ่า ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ บางสถานที่ก็น้ำท่วมน้ำขังนะคะ ท่านจะส่งอะไรมาให้นะคะ จักรวาลจะส่งอะไรมาให้เพื่อนๆนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ ที่จักรวาลจะประทานให้เพื่อนๆนะคะ อาจจะมาในรูปแบบของ เอ่อ อุปสรรคปัญหาจริงๆไม่ค่อยชอบพูดคำว่าอุปสรรคปัญหานะคะ มัน มัน มันดูเหมือนกับ เป็นในแง่ลบอะเนาะ แต่จริงๆมันเป็นแง่บวกนะคะ เพื่อนๆมีเงิน เพื่อนๆก็ซื้ออุปสรรค ซื้อปัญหาไม่ได้นะคะ เขาจะมาต่อเมื่อเรา เราจะเจริญก้าวหน้าไปอีกหนึ่ง step เราจะเติบโตไปอีกหนึ่ง step นะคะ เขาก็จะมา เพื่อเป็นเหมือนบททดสอบนะคะ เหมือนเป็นข้อสอบให้กับเรานะคะ เพื่อนๆจะได้ความเข้มแข็งความกล้าหาญนะคะ มีพลังงานบางอย่างที่กำลัง ที่ท่านประทานให้เพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นจักราทั้งเจ็ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบทางด้านการ manifest นะคะ ช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ดูไพ่นะคะ เพื่อนๆก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ กับ เอ่อ กรรมวิธีหรือว่าวิธีการนะคะ ในการ manifest สิ่งดีๆเข้ามาหาตัว manifest พลังงานดีๆนะคะ บริหารเจ็ดจักระของเพื่อนๆได้เลยนะคะ เอ่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยกล้าหาญกล้าตัดสินใจนะคะ กล้าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ตัวเอง ที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยกล้านะคะ ไม่ค่อย อืม ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเรื่องนี้อะนะคะ อาจจะต้องหาข้อมูลนาน อาจจะต้องหาผู้ช่วยนะคะ อาจจะต้องหาคนมา support นะคะ คนมาอยู่แบบแกมาเป็น back หลังให้ฉันหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แกออกหน้าให้ฉันหน่อยดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เพื่อนๆจะได้พลังงานแห่งความกล้าหาญนะคะ เพื่อนๆจะเป็นผู้นำแล้วนะคะ ไม่ ไม่ต้องการให้ใครมา มาแบบ อืม มาเป็น back ให้ตัวเอง หรือว่ามาแบบ เฮ้ย แกไป ไปจัดการให้ฉันหน่อยเงี้ย เพื่อนๆไม่แล้วนะคะ ชาวกองนี้จะไปด้วยตัวเองแล้วนะคะ จะตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำแล้วนะคะ สุดยอดไปเลยนะคะ เป็นผู้นำนี่ ผู้นำทางด้านการงานก็ได้นะคะ ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณก็ได้นะคะ ผู้นำตัวเองก็ได้นะคะ จิตวิญญาณของเพื่อนๆกำลังจะตื่นรู้นะคะ แล้วก็นำทางเพื่อนๆเนี่ยไปสู่ทางเส้นทางที่มันถูกต้อง เส้นทางที่มัน เพื่อนๆเกิดมาเพื่อเขาอะนะคะ เป็นเส้นทางนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับชาวกองหนึ่งนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เพื่อนๆ พลังงานดีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกองสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ Three of Wands นะคะ Four of Swords Queen of Wands พลังงานของเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ มี มี passion กับการทำงานค่อนข้างสูงนะคะ มีความอดทนนะคะ มีการบริหารจัดการการงานที่ดีนะคะ มีการชอบ manifest นะคะ ชอบทำสมาธินะคะ เพื่อที่จะบริหารจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆนะคะ น่าจะมุ่งเน้นไปทางด้านการงานเลยนะคะ สำหรับกองนี้นะคะ บริหารจัดการทั้งภายนอกและภายในนะคะ ภายนอกก็คือกลยุทธ์กลวิธีเพื่อนๆก็ไปเรียนรู้มานะคะ กับเอามาช่วยทางด้านการงานโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มองการไกล มีความขยันนะคะ อดทนนะคะ รอได้นะคะ ถ้ามันเป็นไปตาม planning ของเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆจะเป็นคนที่ plan หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ทำตามนั้นนะคะ แล้วก็รอคอยได้นะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนนี่เป็นนักลงทุนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ รู้จักกลยุทธ์นะคะ แล้วก็รู้จักรอนะคะ แต่ชาวกองนี้นะคะ น่าจะ เอ่อ รู้จักวิธีที่จะบริหารจิตใต้สำนึกด้วยนะคะ ชอบนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ชอบที่จะ เอ่อ อยู่กับ อยู่กับจิตภายในนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ตอนกลางคืนนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆทำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจะชอบนั่งสมาธิก่อนที่จะนอนนะคะ เป็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูซินะคะว่า จักรวาลเนี่ยนะคะ เตรียมสิ่งใดดีๆ ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ท่านเตรียมอะไรไว้เพื่อที่จะมอบให้เพื่อนๆชาวกองสองนะคะ เพื่อนๆ Manifest เก่งมากเลยนะคะเนี่ย Manifest ก็คือการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ คิดถึงแต่สิ่งที่ดีๆ เป้าหมายของเรานะคะ ว่าเราจะทำยังไง ว่าเราต้องการสิ่งใดนะคะ อืม เพื่อนๆเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะ เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ โอ้เอาล่ะนะคะ สิ่ง เอ่อ นะคะ สิ่งที่จักรวาลจะประทานให้เพื่อนๆนะคะ Two of Swords เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเซนส์ เซนส์เพื่อนๆเลยทีเดียวนะคะ Six of Cups คือมีอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ ตั้งแต่เพื่อนๆเกิดมาแล้วเพื่อนๆอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้นะคะ มันเป็นเซนส์ที่ ได้ยินนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างนะคะ หรือไม่ก็ตอนฝันนะคะ ฝันมันเหมือนกับเรื่องจริงมากๆอ่ะ มันเหมือนมีใครมาคุยกับเราจริงๆ เหมือน เหมือนเราได้ยินสิ่งนั้นจริงๆ เหมือนใครมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็คุยกับเรานะคะ มันเป็นเซนส์ที่แบบ คือถ้าเกิดว่าตอนเด็กๆเพื่อนๆมีนะคะ ตอนและในตอนนี้มันจะแรงขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะบริหารจัดการเซนส์ตรงนี้ได้นะคะ เอาไปทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะคะ อาจจะช่วยเหลือผู้คนนะคะ หรือว่าช่วยเหลือตัวเองก็ได้นะ ให้ตัวเองเนี่ยเดินไปถูกทางนะคะ ให้ตัวเองทำงานได้ถูกต้องนะคะ เพราะชาวกองนี้นะคะ เป็นคนที่มี passion กับการทำงานค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่จักรวาลจะประทานให้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆเอาไปใช้กับการงานที่มันวุ่นวายได้นะคะ เพื่อนๆจะจัดระเบียบกับมันได้นะคะ อาจจะเป็นการบริหารจัดการที่ผสมผสานเซนส์กับกลยุทธ์ในการทำงานนะคะ เช่นสมมุติว่า เอ่อ เราดูแล้วว่าสินค้าตัวนี้มันจะขายได้นะคะ เราก็ดูจากสถิตินะคะ การซื้อและดูแล้วก็ใช้เซนส์ของเราว่า เฮ้ย เรามี เรามั่นใจว่าว่าอันเนี้ยขายได้ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้เซนส์กับกลยุทธ์ที่มันจับต้องได้นะคะ บวกผสมผสานกันเข้าไปนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆจะแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดตาสามก็เปิดได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ กรรมวิธีเนี่ยอาจจะมาจากสมาธินะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยนั่งสมาธิบ่อยนะคะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆชอบนั่งสมาธิมากเลยนะคะ หรือไม่ก็ทำจิตให้สงบนะคะ ว่างจริงๆนะคะ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นในสมาธิของเพื่อนๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าพลังงานช่วงนี้หลายๆคนนี่แรงจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ และเพื่อนๆจะเอามาใช้ยังไงคะ เอามาใช้กับธุรกิจการงานของเพื่อนๆนะคะ เอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากที่จะช่วยใครก็คือยังไม่อยากรับรู้ปัญหาของใคร ยังไม่อยากรับ ยังไม่อยากทำอะไรตรงนั้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขออนุญาตเปิดเพิ่มให้นะคะ เพื่อนๆก็เอามาใช้กับตัวเองเลยนะคะ เพื่อนๆจะกลายเป็นผู้รู้นะคะ กลายเป็นผู้รู้ ในการกลายเป็นผู้รู้นี่ไม่ใช่อยู่ข้ามคืนแล้วมันเป็นเลยนะเพื่อนๆ มันจะค่อยๆรู้ ค่อยๆปรับระดับนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมาพร้อมกับการเรียนรู้ของเพื่อนๆนะคะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ อย่างเช่นตัวแม่หมอเองนะคะ มันจะพัฒนาขึ้นไปในทุกๆวัน เมื่อเราเรียนรู้มันนะคะ แม่หมอเรียนทุกวันนะคะ ไม่ใช่ ว่าเออเรียนตำรานี้เรียนกับคุณครูคนนี้แล้วฉันก็จะหยุดไปเลยฉันคือฉันเก่งแล้วไม่ใช่นะคะ เราก็หาเรียนไปเรื่อยๆนะคะ หลายๆคอร์สนะคะ แล้วก็เอามาผสมผสานกันนะคะ หลายๆตำรา เอ็น แอล พี มั่งจิตใต้สำนึกมั่งสะกดจิตมั่งอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ในสิ่งที่เราชอบนะคะ และในแต่ละวันของเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เซนส์ของเรามันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับกองนี้นะคะ แนะนำให้ เรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ปฏิบัตินะคะ คุณจะกลายเป็น ผู้ที่มีพลังงานที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าจักรวาลพร้อมที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนๆชาวกองสองอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกองสามกันนะคะ ช้า เออมาโทษนะคะ มันนานนะคะ แล้วเราก็อัพ ลงไปใน แพลตฟอร์มเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ สี่เหรียญนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เก้าไม้นะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ มีความกระตือรือร้นนะคะในการทำงานนะคะ มีความกระตือรือร้นในการเข้าหาผู้คนนะคะ เข้าใจถึงลักษณะนิสัยของแต่ละคนนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ชอบทำงานมากๆนะคะ บางทีก็ทำงาน จนไม่รู้ว่ามันเฮ้ยมันเหนื่อยเกินไปไหมมันหนักเกินไปไหมคือหลายๆคนทำหน้าที่แทนเพื่อนๆได้นะคะ แต่เพื่อนๆก็จะไม่ยอมให้เขาทำนะคะ เพราะว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าเราทำเองเนี่ยมันจะโดนใจเรามากกว่านะคะ มันจะถูกใจเรามากกว่านะคะ และเพื่อนๆก็มี safe zone นะคะ <laughs> มี comfort zone ของตัวเองนะคะ มีบางมุมนะคะที่ใครหลายๆคนเข้าไปไม่ถึงนะคะ เนื่องด้วย เนื่องด้วยการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ทุกวันนี้ด้วยนะคะ ใครหลายๆคนนะคะที่ ที่เป็นเพื่อนแม่หมอแล้วก็มาดูกับแม่หมอเนี่ยส่วนใหญ่จะมี safe zone กันทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อสังคมนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ยมันทำให้เราต้องมีนะคะ <laughs> บางทีเพื่อนๆตามตัวยากมากนะคะ ชาวกองนี้นะคะ ก็จะต้อง อืมไล่ตามจากใครแบบคนสนิทจริงๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนๆนะคะ ช่วยตามหาเพื่อนๆให้โทรกลับอะไรประมาณนี้นะคะ เวลามีข่าวด่วนข่าวอะไรจะแจ้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คิดอยู่เสมอเลยนะคะว่าเราคนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาจะต้องทำงานนะคะ อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ อยู่นิ่งเพื่อนๆก็จะแบบรู้สึกอกจะแตกตายนะคะสำหรับกองนี้นะคะ พลังงานนี่ energy เคลื่อนไหวมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูนิดนึงนะคะว่าเพื่อนๆ เอ่อจะได้รับ อะไรจากจักรวาลนะคะ เป็นเรื่องดีๆอะไรนะคะ ขอพลังงาน กองสามนะคะ ที่จักรวาลจะมอบให้หรือสิ่งดีๆใดๆนะคะ อืม เพื่อนๆ <laughs> เอ่อ นะคะ อืม ตายแล้วอิจฉาจังเลยจ้ะ กองสามจ้า เพื่อนๆจะได้ปัญญาญาณนะคะ จะได้ จะได้ความรู้สึกที่รู้สึกว่ามัน เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นรู้ มันเป็นปัญญาญาณ มันเป็นความรู้ความสามารถที่ หลายๆคนก็อยากมีนะคะ โดยเฉพาะแม่หมอก็อยากมีเหมือนกันนะคะ คือไอ้ปัญญาญาณเนี่ยจะบอกนิดนึงนะคะ สำหรับแม่หมอเนี่ย มันคือเราอยากรู้อะไรแล้วเราได้รู้นะคะ มีปัญญาถึงขั้นนั้นน่ะ อย่างเช่นเราสงสัยเรื่องนี้นะคะ แล้ววันต่อมาเราก็ได้รู้เลยนะคะ หรือว่ามันก็ปิ๊งแวบขึ้นมา อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ และความรู้สึกอันเนี้ย ความรู้สึกตื่นรู้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับเราเข้าใจชีวิตนะคะ ต้องบอกก่อนว่า ความรู้สึกอันเนี้ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบมัน มันดีงามมากๆอะนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียน เรียนรู้ชีวิตนะคะ เรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณอะ เราจะเข้าใจชีวิตในแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งเนาะ เป็นแง่มุมที่เราใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาทุกๆวันนะคะ แต่เมื่อเราเรียนรู้นะคะ แล้วฝึกนะคะ และปฏิบัตินะคะ เราจะรู้สึกว่านะคะ ต้นไม้เนี่ยมีชีวิต ดอกไม้นี่เหมือนกำลังจะคุยกับเรา เอ่อ ลมที่พัดมาประทะเราเนี่ย เราจะ ดีปอะนะคะ เราจะรู้สึกถึง ถึงความ ความรัก ของสายลม เอ่อ ไม่ได้เพ้อเจ้อนะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆบอก แม่หมอมึงบ้าวะ <laughs> เอาล่ะนะคะ แค่นี้พอนะคะ กุ้มกิ่มนะคะ แล้วชาวกองนี้กองสามนะคะ จะมีความสุข อาจจะเกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของตัวเองมีความสุขนะคะ ได้เติมเต็มบางอย่างนะคะ ที่ตามหามานานนะคะ แล้วเพื่อนๆจะมีความสุขอ่ะ มีความสุขจากภายใน เหมือนลูกยิ้มให้อ่ะ เหมือนลูกสาวเรายิ้มให้ เหมือนลูกสาวเราแม่คะ วันนี้ เอ่อ เอิ่ม วันนี้อะไรดีอะ วันนี้คุณแม่สวยจัง อ้าย ใครชมก็ไม่เท่าลูกเราชมถูกไหม มันจะเป็นความรู้สึกนั้นน่ะ วันนี้คุณ เอ่อ คุณแม่ <laughs> คุณแม่ทำอาหารอร่อยจัง เออ นะคะ วันนี้คุณ คุณแม่น่ารักจัง อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะเป็นประมาณนั้นเลย ความสุขที่มันออกมาจากข้างในอะนะคะ ความสุขที่มันแบบใครชม หรือว่าใครพูดมันก็ไม่เท่ากับ กับเรารู้สึกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆกองนี้จะ จะได้รับความรู้สึกนั้นนะคะ ซึ่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าแบบยินดีด้วยจริงๆนะคะ รู้สึกแบบ อื้อหือ เพื่อนๆสุดยอดไปเลยนะคะ ก็ขอให้จักรวาลประทานสิ่งนี้ให้เพื่อนๆจริงๆนะคะ แล้วเพื่อนๆจะมีความรู้สึกจากข้างในอะนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอะมันจะ เหมือนเราดำเนินชีวิตไปอย่างมีความสุข เราดำเนินชีวิตไปอย่างมีเป้าหมาย และเป้าหมายที่ เราดำเนินไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพราะเรามีปัญญาในการแก้ไขนะคะ เรามีจิตใจที่มัน รับรู้ได้ว่ามันเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เอ่อ ตามหลักของ เอ็น แอล พี นะคะ ศาสตร์ เอ็น แอล พี นะคะ จิตอยู่ที่ไหนนะคะ พลังอยู่ที่นั่นนะคะ จิตคิดอย่างไรเป็นเช่นนั้นนะคะ เป็นพลังงาน เป็นความเชื่อ เป็นความศรัทธานะคะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เราศรัทธา แม้แต่ศรัทธาตัวเองนะคะ มันก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ ฉันศรัทธาตัวฉันว่าฉันทำได้ เพื่อนๆก็จะทำได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะคะ สำหรับชาวกองสามนี้ยินดีด้วยจริงๆนะคะ และทุกๆกองนะคะ ก็คือพลังงานที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลย ทั้งสามกองเลยนะคะ จะได้มานี่คนละเวกันเลยนะคะ คือได้มาคนละแบบนะคะ แล้วก็ได้มาคนละ คนคนละอย่างนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะได้รับสิ่งใดมา นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ นั่นเป็นเป็นสิ่งที่พัฒนาเรานะคะ ทำให้เราเจริญก้าวหน้า เจริญเติบโตไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ของการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากจะให้ แม่หมออ่านไพ่นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะมีคำถาม ที่ตัวเองอยากจะรู้มานานแล้วแต่ว่าไม่เข้าใจ อันนี้ก็ถามได้เหมือนกันนะคะ ลึกแค่ไหนก็จะพยายามตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปถามครูบาอาจารย์มาตอบให้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ยาวอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ